ขอแก้มือจากเมื่อกี้ที่แสดงความโง่เขลาเบาปัญญาไปอะนะโอ้ย เฮ้ยค้างคาวขึ้นมาดิขึ้นมา อ๋ออ๋อ อ๋อมาเราจะไม่โง่อีกต่อไปแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยเฮ้ยจะไม่โง่อีกต่อไปแล้วไม่ทันแล้วไอสัตว์ เฮ้ยไม่ยอมแพ้ดิไม่เจอเกวนก็เป็นไอ้โง่อย่างเงี้ย อะ ฮะถ้าน้องจู่ๆน้องหายตัวไปนะต้องตามหามันก็ถูกแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะ เออ เออ เฮ้ยต้องทำไม่ได้เว้ยอืม เฮ้ยไม่มีหัวใจเพิ่มเลยเหรอ โอ้โหอะไรนี่ โอเคปิ้วปิ้วปิ้ว มารออีก โอเค ปิ้วปิ้ว เอ้ยมันกลัวว่ะ โอเค เฮ้ยจะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโลกสดใส สดใสเหลือเกินอ่ะ โอ้บินบนฟ้าเลยเหรอ อ้า อืมไอ้โง่เอ้ยไม่น่าเลยอุตส่าห์ฟอร์มดีท่าดีทีเหลวได้อย่างไร ต้องขึ้นไปข้างบนจริงเหรอ เอ้ยไปข้างล่างดีกว่าดูดิ โอเค โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ยจำ อะไรเนี่ย อืมไปทางไหนกันแน่นี่ มา อะไรก็ได้มารับทีดีมาก เฮ้ย เราไปหาเกวนให้ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงไอ้ค้างคาวหนังหมา โอ้ได้เลือดเพิ่มเว้ยเอ้ยเยี่ยมเอ้ยเอ้ยไอ้นิโม สัตว์ อือหืออันนิโมเอ้ยไม่ตายด้วยเฮียไม่ตายด้วย โอ้แย่แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นเย็นใจเย็นเอ็ด กูเริ่มจะไม่เย็นละ เฮ้ยไม่ร้อนขนาดไหนกันเชียวหรอกฮะอนิโมเหรอ แค่ไหนกันอือหือแค่ไหนกันเชียวอนิโมโอ้โหไอ้ควายเอ้ย ไม่เป็นไร ปิ้ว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 แอนิโมมันไม่เป็นไรเว้ยแอนิโมไม่เป็นไร นี่ไงแอนิโมแค่ไหนกันเชียวฮะ เอาไงต่อดีวะเนี่ยกู กระโดดไม่ได้อะ อ๋อไปข้างหน้าใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแย่ต้องกลับไปทางเดิมอะ กลับบอร์ด แล้วจะกลับยังไงอะจะไปยังไงอะ จะไปไงเบน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ จะแต่ข้ออ๋อ ไอ ซี ไอ ซี เฮ้ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบมองแล้ว อันนี้มวยหัวโค้ย เฮ้ยค้างคาวอืมค้างคาวกลายพันธุ์เหรอฮะแค่ไหนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย แอนิโมเราฆ่ามันไม่ได้แล้วแอนิโมมันเกี่ยวอะไรการจับเกวนไปวะอืม แต่ช่างมัน แล้วนี่มันเป็นภาค Alien Force แล้วแอนิโมไม่ยังแต่งตัวเหมือนเดิมอยู่เลยโอ้โห อะไรเนี่ยไอคนทำเกมมัวซั่วแล้ว เออไม่ใครมารับเลยเฮ้ยนี่ไง มารับไปแล้ว ฮัจจาเออเอ้าตายเอ้าเฮียอะไรวะ เอาไม่เป็นไร โอ้โห ไอ้งั่งเอ้ย ไม่เป็นไร เอาลงไปข้างล่างใช่ไหมอืม อ่ะ อือหือไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยกู เฮ้ยเฮ้ย ไม่ยอมหรอกเว้ยอนิโมก็อือหือไม่ทัน อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ เพลงเพลงดับไปแล้วแปลว่าอือหือสัตว์อือหือสัตว์ เริ่มเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มเริ่มหัวร้อนนะครับเริ่มหัวร้อนแล้วครับ ไปข้างล่าง ไปเร็ว เร็วเข้าเร็วเข้าอือหือเร็วเข้าเป็นไงล่ะไอสัตว์ อะไรฮะแอนิเมชันโง่ๆ ไง โอ้โหไปซะแล้ว รถราง ฮึบ ฮึบ ลงมาสิปิ้วเรียบร้อย อือฮึ อายขึ้นสิ ขึ้นสิวะ โอเคอึ๊บ โอเค โอ้ พระเจ้า โคตรยากเลย <laughs> มันเริ่มยากแล้ว โอเค เอ้ยเอ้ย แอนิโม เอ้า เอ้าเฮียอะไรวะ อ๋อ เออ อือหือ ไม่ทันเย็ดแม่ โอ้โห อะไรวะน่ะ ลูกบอลอะไรวะน่ะ อือหือ กูว่าละ เอ้ย หงุดหงิด หงุดหงิดชะมัด โอเค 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 ต้องงี้แหละ อืม ปุ๊บ อะไรก่อนเนี่ย อ๋อ รถราง รถรางมา ไปเลย ปิ้ว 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 โอ้โห อือหือ โดนบทแน่กู มา โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เควิน ไอ้สัตว์ โอ้โห ยาก โอ้ ยากนะเนี่ย โอ้โห ยากนะเนี่ย เอายิง ยิงนำร่องไปก่อน เออ ยิงนำร่อง ยิงนำร่อง เฮ้ย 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 เสือกนะ เสือกนะ เออ โอ้โห โอ้เบน มึงไม่เหนื่อยเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โคตรยาก คิดไหม เฮ้อ โคตรยากเลยอะ โอ้โห ยากสัสๆ โอเค ปึ๊บ อ่า เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แค่นี้ไม่ยอมแพ้หรอกว่ะ เออ โอ้ย เออ จัม ลงดู อะไรวะน่ะ เอ้า เอ้าเฮียแล้วน่ะเออ โอ้ยเฮีย โอ้ย เฮ้ยเกวนเหรอ โอ้โห กูจะสู้ยังไงอะ โอ้โหสู้ไงวะ โอ้โหโดดจะไม่ได้อะไรไม่ได้บ้าน่ะ เอ้ยก็จะสู้ยังไงอะ เอ้ยโอ้โหกวนตีนสัตว์ เออหือ hitbox มึงนี่ hitbox มึงอย่างกว้างอ่ะไอสัตว์ อีกแล้วเชี่ย เออหือ กูเริ่มหัวร้อนโอ้ย โอ้ย ไม่เฮียอะไรวะเนี่ยสัตว์ เฮ้ยกูหลบงี้เหรอโอ้โหไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ย เฮียเกิน โอ้ โอ้โห โอ้ย อืมยึดแม่โอ้ยเฮียโดดไม่ได้สัตว์ เออเฮ้ย hitbox มึงอย่างเฮียเลย เอ้ยเราโดดมันไม่ได้เราต้องโดดลงวะโอ้โหโอ้โหโดดลงยังตาย โดดลงยังตาย สู้ยังไงอะไอ้แม่ อือหือหัวร้อน หัวร้อนแล้วนะไอ้สัส โอ้ยเฮียนี่ คืออยู่นิ่งๆไม่ได้เลยว่างั้น อ้ายหัวร้อนยิเต้ โอ้โหแม่งชนะยากสัตว์อะไอ้เหี้ยกวนตีนกูอะ เฮ้ย เหี้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้เบน โอ้โห โอ้โหเฮียดักเกิดไอสัตว์โคตรเฮียอะไรมึงอะ เอ้ย โอ้โหผมผมว่าผมเริ่มหัวร้อนแล้วไอสัตว์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมา